ตึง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 ลุย ตึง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  อ่าเก่งมาก ผิวสีเดียวเดียวตึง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  เอาไหมตึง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 
กลางคืนแล้วนะ
ค่ะ บ๊ายบาย
อ่ามือกลอง
ตึงตะตึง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 ตะตึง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 
ตึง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 
จึงตึงตะตึงตึงตึงอ้าวแล้วก็เรากดหรือเปล่าอ๋อกด โป้ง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 ชึงโป๊ะชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงโป๊ะชึงชึงชึงโป้งโป้งชึง เออ อ่าเทียนหอมมั่ง โป้ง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 ชึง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 โป้งโป้งชึงอ่ะเทียนหอมมั่ง
ตีกลองหนึ่งสองหนึ่งสองดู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 
โป้งโป้ง
อ่ะเราตีกันคนละใบก็ได้
จะตีของเพื่อนนะสิ โป้งโป้งโป้งชึงโป๊ะชึงชึงชึงโป้งโป้งชึง อ่ะแค่นี้ละกันบ๊ายบาย เทียนหอมบ๊ายบาย ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะเห็นไหมเอาของเพื่อนเอาของเพื่อน
เสียงมันต่างกันไง